ครับ สวัสดีครับ มาอีกคลิปหนึ่งในการรีวิวเทคนิคการใช้รถ Nissan Almera 2014 นะครับ ก็ไม่ต่างกับ Nissan Almera ทั่วไปเท่าไหร่นะครับ รุ่นเดิมๆนะครับ ทีนี้มาทำการแนะนำเรื่องการตั้งค่ากระจกตัวนี้นะครับ เฉพาะด้านฝั่งคนขับนะครับ มันจะมีโหมดของการเปิดกระจกแบบออโต้นะครับ ก็คือ กดแก๊กเดียวมันจะขึ้นยาว หรือกดแก๊กกดลงไปแก๊กเดียวมันก็จะลงยาว โดยที่ไม่ต้องกดนิ้วเราไม่ต้องแช่ลากไว้นะครับ เดิมที่รถเดิมๆนะครับ ค่า default หรือค่าปกติที่โรงงานตั้งมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะลงแบบทีเดียวนะครับเพราะเราต้องค้างไว้นะครับนี่ครับ เราต้องค้างนิ้วเอาไว้นะครับ เราต้องค้างนิ้วไว้แล้วถึงจะกดได้นะครับนี่ครับ เราต้องค้างไว้นะครับ มันถึงจะกดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราไม่ค้างมันก็จะหยุดนะครับเนี่ยครับเราก็จะหยุดถ้าเราปล่อยนิ้วนะครับเนี่ยมันก็จะหยุด นี่ครับมันจะหยุดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ วิธีการทำให้มันอัตโนมัติก็คือกดไม้แก๊กเดียวเนี่ยมันจะเป็น2จังหวะนะครับ ให้กดค้างเอาไว้ 30 วินาทีแล้วมันจะจำค่านั้นนะครับ เช่นถ้าเราต้องการให้มัน กดลงไปแก๊กเรากดแก๊กที่2เนี่ยจังหวะที่เรากดลงไปแล้วมันจะมีความลึกของนิ้วที่เรากดลงไปเป็นครั้งที่2มันจะมีเสียงดังแก๊กถ้าแก๊กครั้งที่2เนี่ย แล้วมันไหลลงไปทีเดียวเลยเนี่ยเราต้องกดค้างไว้30วิดูนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับดูที่มือผมนะครับ ดูที่มือผมนะครับปึ๊บ ค้างไว้นะครับ มันจะมีเสียงแก๊กเห็นไหมครับ นิ้วเราจมไปครั้งที่2เนี่ยครับ นิ้วเราจมครั้งที่2เสร็จแล้ว เช่นกันนะครับ ถ้าเราจะให้ค้างไว้30วินะครับ อันนี้ผมทำแล้ว ก็ไม่ต้องถึง30วินะครับ เพราะผมทำแล้วยังไงก็เป็น เนี่ยแก๊กครั้งที่2นะครับ อย่างนี้หงายอย่างนี้ค้างไว้30วิเช่นกัน นะครับ พอค้างไว้30วิต่อไปปุ๊บ จังหวะครั้งต่อไปเวลากดนะครับ ผมจะมากดด้วยใกล้ฟังนะครับ มันจะมีเสียงแก๊กนะครับนะครับ นี่ไหมครับปึกนี่ไหมครับเนี่ยลงอัตโนมัติแล้วครับ ผมจะปึกครั้งที่2เพื่อให้ขึ้นอัตโนมัตินะครับ มือผมปล่อยแล้วนะครับนี่ครับไม่ได้กดนะครับ กดลงอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ กดขึ้นอัตโนมัตินะครับ นะครับ แค่นั้นเองครับ วิธีการตั้งค่าคือกดมันค้างลงไว้นะครับ มันจะมีแก๊สสองกดให้สุดเอาง่ายๆถ้าจะกดลงก็กดให้สุด งัดขึ้นงัดให้สุดค้างไว้30วินาทีอย่างละ30วินาทีนะครับ กระจกจะกลายเป็นอัตโนมัติแบบแก๊กเดียวทำได้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งทำไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ